เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยพอมีสิทธิ์ที่จะเป็นหวานใจของคุณได้ไหมจ๊ะ สเปครูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันพอจะเข้าไปในหัวใจของคุณได้ไหม เขาอยากให้คุณเรียกเขาว่าแฟน เรียกเขาว่าที่รักที่รักที่รักคนเดียวเนี่ยได้ไหม แล้วก็ดูเหมือนว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จะทำให้พ่อหนุ่มอีโก้นะคะ คลายกำแพงที่เขามีต่อคุณออกมานะ ไหนดูซิ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ มันเป็นพลังนี่แม่หมอจับไพ่พลังงานของดอกไม้ ไพ่นี้ดอกไม้ฉ่ำมากเธอ ฉันจะขอดูหน่อยสิว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ พ่อหนุ่มอีโก้จะทนไหวไหมอ่ะดูสิ เออเพราะเขาเนี่ยมีความต้องการเห็นไหมอยากครอบครอง อยากได้คุณอ่ะเป็นแฟน อยากได้คุณเป็นคนรักของเขา ส่วนใครที่มีปัญหากันคนรักของคุณค่อนข้างที่จะคิดเรื่องของการกลับมาคืนดี กลับมาขอโอกาส นี่คือการร้องขอโอกาส แล้วก็เป็นพาเป็นไพ่ตัวแทนของกฎหมายความยุติธรรมในสำรับนี้คู่กับ Six of Pentacles อะค่ะ เขาอยากอะไรนะ เข้ามาช่วยเหลือดูแลเนาะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินอย่างเดียวนะ ไพ่กฎหมายด้านบนด้วย หมายความว่าคนคนนี้รักเราคนเดียว ชอบเราคนเดียว ไม่สามารถจะปันใจเราไปให้กับคนอื่นได้ เขาเจอคนที่ตรงสเปคนางในฝันแล้วนะ ประมาณนั้น แล้วเขาเนี่ยอยากขอคุณเป็นแฟน เออเขาอยาก คือพูดง่ายๆกำลังจีบอยู่ เออ จีบอยู่นะ อยากจีบไม่ติด อยากให้ความสัมพันธ์มีความแนบชิดใกล้ชิดมากกว่านี้ โอ้โห ดอกกุหลาบสวยมาก The Star คุณเอ้ย นี่คือไพ่ตัวแทนของเดือนกุมภาพันธ์นะ The Star คือไพ่ตัวแทนของดวงดาวนะคะ คนที่มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคม เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ so hot มากๆ ในโลกออนไลน์ ในโลกโซเชียล เพราะว่ามีเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือทำงานออนไลน์ งานที่มีหน้ามีตาในสังคม เรียกว่าเป็นคนที่หนุ่มฮอตหนุ่มโสดหนุ่มแบบถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็คือเป็นสาวจึ้งสาวแบบฮอตมากโอ้มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากรู้จักคุณ อืมทีเนี้ยเขามีความพลังงานเป็นธาตุเสือนะเธอ บางคนเกิดปีเสือนะคะ ปีขาน หรือครูบาอาจารย์ที่เขานับถือเนี่ยเป็นเสือ ทีเนี้ยเขามีความแบบโหรูปร่างหน้าตาดีขยันขันแข็งเรื่องของการงาน แล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยการมีอำนาจวาสนานะ การงานค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากๆ ผู้คนเกรงขามเขานะ เสือเข้ามาขนาดนี้ ใครเห็นเขาเนี่ยกลัวทุกคน ไม่มีใครเข้ามาเข้ามากล้าเล่นเล่นกับเขานะศัตรูหมู่มารกลัวเขาอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะ แล้วเนี่ยเขาดูแบบสง่าราศีมาก ดูหล่อดูเท่มากเลยนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย เออ คนรักของคุณค่อนข้างจะหลงเสน่ห์ตรงที่คุณดูหล่อดูเท่ ดูมีกล้ามเนื้อเห็นไหม เออ ซิกพงซิกแพค บางคนอาจจะรูปร่างรูปร่างแบบสันทัดแน่นมาก เออ แน่นในที่นี้คือ กล้ามมันหล่อล่ำบึกอะเข้าใจไหม เห็นแล้วมันเร้าใจ เห็นแล้วน้ำลายมันย้อย แม่หมออดแซวไม่ได้ ที่นี่มีพลังงานของไพ่ดอกกุหลาบขึ้นน่ะ ราศี เธอ ธาตุกุมขึ้น กุมภานี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้อาจจะเอาดอกไม้มาสารภาพบอกรักกับคุณได้นะ สิบสี่ กุมภาคือวันที่เขาจะได้ทลายกำแพงความมีโก้ ทลายความขี้อกขี้อาย ความแบบโอ้โหอีโก้ค้ำคออะไรพวกเนี้ย มันจะโดนทลายออกไปหมดเลย เพราะมันเป็นเทรนค่ะ เพราะว่าถ้าเขาไม่เอาดอกไม้มาให้คุณจังหวะนี้ ก็อาจจะมีใครบางคนมาฉวยโอกาสบอกรักคุณได้ค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ต้องการที่จะรออีกต่อไปแล้ว ต้องการให้ทุกอย่างชัดเจนแบบแบบเห็นได้ชัดนะ ต้องการเอาดอกไม้มาให้คุณเป็นของขวัญแทนใจ ว่าเขาเนี่ยคลั่งรักคุณมากมายขนาดไหน ผ่านการกระทำนะคะทำให้เห็นค่ะ ไม่เน้นพูดแต่เน้นการกระทำ คนคนนี้เนี่ยขอดูไพ่อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะแม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเอ่อ ไม่สามารถที่จะมีใครเข้าถึงเขาได้ง่ายๆนะต่อให้รูปร่างหน้าตาบุคลิกภายนอกของเขาจะเข้าถึงได้ก็ตาม friendly ใดๆก็แล้วแต่แต่คนนี้ไม่ friendly นะ คนคนนี้เป็นคนที่ดุมากนะในสายตาเพศตรงข้าม เออเขาเป็นคนที่เลือกเยอะไม่มีใครกล้าเข้ามาคุยกับเขาก่อนนะเธอ นางดูดุมากนะคะมีมาดมีฟอร์มที่สูงปี๊ด แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ ค่อนข้างจะเลือกคบคนโลกส่วนตัวสูง โอ้จริงใจค่ะจริงใจแล้วก็การงานเก่งมาก Seven of Wands ช่วงนี้เขามีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่เขาอยากทำนั่นทำนี่โหเป็นคนที่มีงานการเยอะมากเลยนะคะเจ้าพ่อโปรเจกต์ แล้วก็ Empress ก็มองว่าการกลับมาในคืน สิบสี่ กุมภานี้ มันก็คือคืนเดียวกัน <laughs> ที่เขามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนการเยอะมากเลยอะเจ้าพ่อหนุ่มแผนการ เพื่ออะไรคะเพื่อต้องการให้คุณเป็น Empress ของเขาก็คือเป็นแม่ที่ดีของลูกเขาค่ะ เธอให้ระวังนะกุมภาพันธ์นี้จะมีใครหลายคนตั้งครรภ์ขึ้นมานะให้ระวังระวังเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรนะนี่คือ Empress ให้ตัวแทนของผู้หญิงใส่ชุดตั้งครรภ์ค่ะลูกดวงขาและ Empress เนี่ยคุณมีความเพียบพร้อมทุกอย่างรูปร่างหน้าตาดีเซ็กซี่มากเขาชอบมากเขาชอบทรงผมคุณเขาชอบรูปร่างหน้าตาดีเขาชอบร่างกายของคุณเขาชอบหุ่นคุณสรีระของคุณบางคนมีมีหุ่นที่เซ็กซี่มากๆนะเห็นแล้วมันเย้ายวนมันตาตึงมันตึงใจมันอยากถูกเนื้อมันอยากจับมันอยู่ไม่เป็นสุขเออคุณมีความเซ็กซี่ในการดึงดูดเขามากๆค่ะนะวันสิบสี่กุมภาเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่เข้าไว้นะเออเพราะว่ามันจะเป็นพลังงานของการดึงดูดให้เขาเข้ามารักคุณแต่นี่คือแผนการหลักๆของพ่อหนุ่มอีโก้คนนี้ที่เขาจะเข้ามาสารภาพนะคะพร้อมกับดอกไม้พร้อมของขวัญที่จะบอกความรู้สึกดีๆว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเขารักคุณมานานเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะในวันนี้แล้วก็เป็นวันที่ทำให้เขาเนี่ย ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณค่ะ และนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถรับประสบการณ์นะคะผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าต้องการให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะค่าน้ำชากาแฟต้องเข้าเยอะๆนะคะพ่อพ่อยกแม่ยกของแม่หมอทุกๆคนนะคะแล้วเงินส่วนหนึ่งนะแม่หมอจะนำไปสร้างศาลปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทานาคราชเป็นพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรัก ปู่องค์ดำดุมากเป็นสายยานของความดุนะคะความสำเร็จแล้วก็ความมีบารมีศัตรูหมู่มารแพ้ภัยตัวมันเองนะคะปู่องค์ดำดุมากไม่มีใครกล้าทำอะไรท่านแน่นอนเป็นสายยานนักรบด้วยนะคะ พูดจริงทำจริงด้วยนะลองขอท่านดูเพราะมีเพื่อนๆหลายคนหลังจากที่โอนเงินมาทำบุญเพื่อนๆถูกหวยกันหลักแสนหลักล้านค่ะลูกดวง ลองขอท่านดูค่ะท่านให้ท่านใจดีมากแค่เรารักษาสัจจวาจาแค่นั้นเองหรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนแม่หมอยินดีรับงานรำทั่วประเทศเลยใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ติดต่อทางบ้านเขียวทางไลน์กับแม่หมอเยอะๆได้เลยนะเพื่อแม่หมอจะได้มีเงินไปสร้างศาลปู่องค์ดำให้เร็วที่สุดนะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยค่ะ